สวัสดีครับผม Kyb Gamer นะครับวันนี้ก็จะมาแนะแนวนะครับแนวทางการอัพ status แล้วก็ skill ของ Archer นะครับหรือนักธนูนั่นเองนะครับ status นักธนูก็คือง่ายมากนะครับสำหรับสายเบิ้ลสายหาของนะครับ DEX 99 AGI 99 จบเลยนะครับ ไปเบิ้ล map ไหนก็ ตายหมดนะครับเบิ้ลทีขี้พุ่งเลยนะครับ DEX 99 AGI 99 หรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นสาย luck นะครับ สาย luck ก็ Hunter สาย luck แท้นะครับ ก็อัพ luck ไปเน้น luck นะครับ DEX นี่แทบไม่ต้องอัพเลย แต่ว่าถ้าใครเล่นได้ก็ถือว่าเก่งนะครับ เพราะว่าเริ่มต้นมาไม่มี DEX เนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นยาก สายนกสาย luck แท้เนี่ย AGI เนี่ยผมแนะนำให้ 99 เพราะว่ายิ่งยิงไวเท่าไหร่ นกจะยิ่งออกบ่อยเท่านั้นนะครับ AGI ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ใส่ของบวก AGI ทั้งตัว AGI 99 luck นี่แล้วแต่ใครจะเล่นเท่าไหร่นะครับ 70 80 ว่ากันไป นอกนั้นก็มาลง INT นะครับ สาย luck หลักๆก็ AGI INT luck นะครับ ประมาณนี้ไป adapt ใช้กันเอาเองนะครับว่าอยากจับเท่าไหร่ แต่ที่แนะนำก็คือ AGI 99 เป็นหลักนะครับ แล้วก็ luck 70 80 ขึ้นไปนะครับ 70 ขึ้นไปแล้วนอกนั้นลง INT ก็ได้ ค่า luck นี่คือจะทำให้นกออกบ่อย ค่า INT ก็คือจะทำให้นกออกแรงนะครับ 3 อย่างนี้หลักๆ แล้วก็ Hunter สาย Guild War สายป่วนนะครับ ก็ AGI ประมาณ 80 ขึ้นไปนะครับ VIT 70 ขึ้นไป นะครับ แล้วก็ DEX luck ก็ต้องอัพ จริงๆ สายป่วนมันมีหลายแบบนะครับ สายป่วนแบบว่า สายป่วนส่วนใหญ่เขาเล่นเป็นสายนกกันนะครับ แล้วก็ใส่ธนู 4 สถานะนะครับ stun มึนติด curse อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเวลายิงเสร็จปุ๊บมันจะติด stun ติด curse แทบไม่ได้เดินนะครับ อันนี้เน้นสาย luck ดีกว่านะครับ เน้น AGI เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ VIT luck แล้วก็มีสาย trap สาย trap นี่เล่นสายอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า ไปวาง trap อย่างเดียวนะครับ สาย Guild War status ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Hunter ต่อมาเป็น skill skill นี่ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ของนัก Archer ดิ ไม่ใช่ Hunter Archer skill นี่ก็ง่ายมากนะครับ ใครเล่น job 40 ก็ double Starfix 10 นะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับ 10 แล้วก็อันนี้ 10 Improve 10 10 20 30 40 มันจะได้เท่ากับ job 41 นะครับ ถ้าใครอยากจะได้ Arrow 1 ก็เล่นไป job 42 นะครับ ถ้าใครอยากเล่น job 50 อัพ Arrow ไปเลยก็ได้ Arrow เกือบเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของ Archer ง่ายมาก ส่วน skill เสริมเนี่ย ไปศึกษาเอานะครับ ในเว็บไซต์ก็มีบอกนะครับ พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ Arrow Craft นะครับ แล้วก็ Change Arrow นะครับ มันจะมีบอกอยู่วิธีตอนการทำนะฮะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด Subscribe ด้วยครับ